ทักทายสบายดีจากประเทศอิตาลีเนาะบบไนมาอัดคลิปลุงดุนเล่พ่อแม่พี่น้องจะอัดอนไดกกบ,บ่าโบนอัดนะน,นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกษีว่าบมมีเวลากับโบเมนกับมีอยูุนเวลาแต่ว่าสาเหตุก็คือจะเลิกทำยูทูปไปนั่นแหละจะลุ่งอันก็แค่คลิปซอสอยังแบบหนีไปนันนะพ่อแม่พี่น้องคอยก็เลยวันนี้คอยก็เลยจะมาอัดคลิปเนาะอัดคลิปลุง ยันแบบว่ายันทรงปิ้วน่ะนะบบได้ล่งกระยาโนะแบบดดดดดโดนโดนลงขังหนึ่งแบบนี้นะเพื่อว่าให้ทรงอยังอยู่ <c oughs> วันนี้จะจะมาแบบยังหละบพ่อแม่พี่น้องจะมารีวิว <c oughs> จะมารีวิวอันซามีเนาะแต่ก่อนหันขอยยังบบได้เอิญสามี่เพราะว่ายัางบบหันเด้แต่งงานกันแต่ว่าตอนนี้หันกะ แต่งงานกันไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่งงานกันเมื่อวันที่สิบเปดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละเนาะเกิดกบดามาอัดคลิปลุงเพราะว่าบบมีเวลาเนาะกัโบโมีอันคนทายคลิปไห้น่ะนะที่ว่าทายลุงซอสหันกะน้อยเดียวประมาณจักวิละหนึ่งวิแบบนี้นะหนึ่งวิสองว,วิแบบนี้กับมีเนาะแบบมูแฟ่นค่อยนะัย่นแหละเล่าทายแล้วเราก็ส่งมาใหนะ้นะก็เลยเอาไปลุงคลิปซอสเอา้า นี่กะจะมาแมาเหลืองซามีนแหละพ่อแมอ่พี่น้องเอ้ยมียังไายดอกกะนี่กะดีหนึ่งเนาะก็คือซามีขอ่อยเล่ากะคือวันดีแล้วเน,ะเนวาะพ่อแม่พี่น้องเล่ากะโบได้ดอกโบได้โบได้ลำโบได้ลวดแต่เรากะนิสัยดีแบบนี้นะที่ว่ามาอยูขอ่ข่อยกะ อาหารการคบก,การกินก็สามารถทำตามใจเทวดาปาก็กินสินางกินเป็นหอไดัสม่งเอียงก็ไดัสม่งก็บ,บ,บ,บอเบาเบวาเนาะข่อยกินเม้นเอียงเราก็บบได้บาเบได้วาเราบ่เคยจมเนาะแล้วก็บบววววววเรานะก,ก็เอาใจเก่ยงยู่พอแมพี่นองแบบอายุห่างกันนั่นข่อยกับอันซามีข่อยอายุห่างกันประมาณสิบเก่าปี่พรเมฟิโนงสิบเก่าปี อาแฟนคอยหันตอนนี้คอยหันอายุจะเข่ายี่สิบแปดแล้วเนาะยี่สิบแปดเดือนกระดก,กระดาออกมาเนี่ยแหละพมีพี่น้องเดือนโบเมนออกมานี่เดือนต่อไปอีกเนาะหลกะแฟนคอยหันจะเข่าสี่สิบเจ็ดเดือนไอ้ตุล่าตุล่าตุล่าปีนี้แหละอย่างอีกหลายเดือนอยู่เนาะพ่อแม,ม่พี่น้อง <c oughs> ก็เลยอายุห่างกันสิบเก่าปี ่าแฟนคอยกับเป็นอันคนอันอิตาลีอันโนสันส์ต์อิตาเลียนคนอิตาเลียนและภาษาขเขาจากก็อื่นอิตาเลียนนอกจากภาษาเาภาษาอังกฤษเขาจากก็อื่นอันอิตาลีแบบนี้นะอิตาลีนี่แหละเอ่๋มียังางไรดอกไม้ผีดองเบิ่งเนะเราไปหนอกมาแล้วก็ซื้อของฝากมากเราไปหนอกมาสิได้ของติดใหม่ติดมือของเ,าเ,เ,อบบมเมรา,ามากนั่นแหละเออกระเบนบาไดมาเทอร์เดียวดอกเนกาไดมาแต่ ตลอดดูเราค่อยหางบ่ได้อัดคลิปลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าค่อยจะบค่ค่อยลงเอบ้งครั้งแล้วก็ซื้อน้ำยาอันนี่นะซีท่าเล็บนั่นมาให้นะพ่อแม่พี่น้องเอาแต่เล่าซื้อมาซื้อซีท่าเล็บมาให้บางครั้งก็ซื้อรองเท้ามาบางครั้งก็ซื้อขนขอ่อนขนอมมาเนี่ยแหละเอาแต่เล่าซื้อแบบน,นี้นะก็อยู่น้ำกันก็มีความสุขเนาะพ่อแม่พี่น้องโวนไล่กับโบข่อยได้แบบบ่ได้ผิดบ่ได้เทีย่ยงกันหนาะ นี่พอกัด่อยเบิ้งไปหลบหนึ่งเลยหละพ่อแม่พี่นกตัวนี้นะแกข่อยก็จะเอามาหายเบิ้งเลยเนะาะผูไดแบบว่าอาแฟนข่อยหันก้นื่นข่อยกัดจะคอวาก็นอกแฟนขอ่อยเล่าดูแลแบบดูแลขอ่อยนะนพ่อแม่พี่นอกต่างแต่เล็บท้าวยันจะลดหัวเลยยันจะลดเส้นผมเลยเราเฮ็ดน,นะทั้งเล็บท้าวทั้งทุกอย่างมันแบบ พวกมันเล่าอันใส่ใจน่ะนะเบาเบาไปกับว่าใส่ใจไปเนาะ,ะบางขางค่ะซีมี่ข่อยกับซีมี่แหละลำคกลำค้านเล็กหน่อยนะนะผมไม่พีิดองเพราะว่าอันใส่ใจร้ายเกินไปมันกระโบดีน่ะนะผมไม่พิดองแบบจุกจิกๆๆไปแบบนี้นะคือคือผมนี่เวลาเหี่ยนาะก่าข่อยซีเดตัดกับโบเมนของข่อยแล้วผมไม่พีิดองเพื่อนหันบ่อยกให้ตัด ข่อยกระดองเลี้ยวตรองคัดเอา้าบางรั้งกับพิษกันเหล่องเรื่องไหลซาละแบบนี้นะเรื่องแบบนี้นั่นแหละประวันบมืที่เราหันคือลำลิลำไรข่อยเกินไตน่ะนะพวกไม่พวกไม่พีน่น้องแบบวันใส่ใจเกินไตน่ะนะบางทีกะข่อยมักเนี่ยหนึง่งเรามักเนี่ยนึงแบบนี้นะพวกไม่พี่น้องก็คือข่อยอยากตัดผมเรากกระบ่กไห้ัดแบบนี้กัว่าไปฮะละนั่งกันเลยเป็น เป็นผิดเป็นเทียงกันแบบนี้พ่อแม่พีน่นอ๋อข่อยก็บ่าหัวข่อยค่อยสิตาดผมข่อยข่อยสิตาดข่อยกะบอาไปนกกะผิดเทียงกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ,อ้ยพอตัดมางามเพิ่นกะสิว่าไปเออข่อยลืมให้เจ้าตัดแต่โดนเพิ่นกะสิว่าไปแบบนี้นะเออนี่กะซิ่งของที่เราสืบมาฝากนะพ่อแม่พี่น้อ๋อข่อยกะสิยกออกมาให้เบิง่งก่อนแล้วพ่อแม่พีน่นอ๋อโอ๊ยจักแต่เล่าสืสอมาเบิ่งนี่นะ อันอันแบบนี้นะนะกว่าทีใส่ <c oughs> มันใส่จังได้หละพ่อแม่พี่น้องใส่มันก็เป็นอันตานงตะนางมาใส่มันกะสิเฮ็ดหัวซื่อหัวจุกบก่มาตรงใส่อันนั้นนั่าอีกโลกหนึ่งได้เนี่ยสื่อแบบติดหัวจุกนะมันก็นงามอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง <c oughs> อแต่เล่าอันจะเฮ็ดจือมากนะนะพ่อแม่พี่น้องราคากะตามราคานี่ยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องห้าสิบเก่ายูโร เราเดล่าจะสื่อเพื่อนว่ามันดีใส่ดีเพื่อนว่าเพื่อนว่ามันอาจจะดีของดีเหมือนกันราคาก็จะแพงจักน้อยเพื่อนกัสิว่าไปแล้วเพื่อนหางมีแน่ว่าวหันดอกก็ว่าจะสื่อมาย่างแพงสื่อคือโบธามก้มนกวดว่าเดี๋ยวนี้นะเราโบธามดอกกันธามเด็กกวดบ่๊ห้เอา้าสกาสิเมนเต,ตอร์สันอะไรพวกไม่พี่น้องเพราะว่ามันแพงก็ซื้อได้เงินนี่กะเงี้ยนะพวกไม่พี่น้องตัวนี้ก็จ,จะเป็นกางเกงในเนาะจะมาโคกันนี่แหละ แล้วก็เบงนี่ก่อนพม่พี่น้องเอ้ยก่อนชีวานซือน้อมันมันบ่มีฟองหนำเลยคอยกับนบ่มีบ่มีอันนี้นะบ่มีนมเว้าง่ายๆหละพม่พี่น้องเล้วอันนี้ก็บ่มีฟองหนำาบบนี้มาใส่มันก็ส,สิแหวบไปเลยตัวนี้มันบ่มีฟองหนำเลยพม่พี่น้องใส่มันก็สีแหวบไปเลยแบดนี้นะนี่แหบวบเท่ๆใส่มาใส่ใส่เฮื่นเอาว่สาสันซะ ใส่ยู่บานอยู่ซองใส่ออกหนกก็ไดแต่ว่ามันกระสีบุมีบุมีฟ้องนําขึ้นมากแลน,นะพ่อแม่พี่นอ้องกอ่ามีนี่อีกตัวหนึ่งนะมันจะเป็นสองชุดสีขาวนี่นะเด็ดในแล้วก็สีอ้าแบบเดีวยวกันของเลาาสียงกระเฮ็ดมแฮปด้ยหนึ่งอันนี้นะพ่อแม่พี่น้องขขอยกะคิดหนักอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องนแบบยังล่ะ แบบเขางามตูดนี่นะใไ่จังได้แหละสาเหตุก็คือข่อยเป็นลิศิดวงเป็นลิศิดวงนะใส่มันก็สิบวยหยัดลิศิดว่างที่วะลิสิดวงกะเราเรื่องลิศิดวงพ่อแม่พี่น้องมันกระโบเมนหัวจุกหัวใหญ่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็เป็นแบบน้อยๆออกมาเป็นยนงไมันก็เป็นกางเกงในอ่นะ เสียหนเนาะแต่เ,เล่าจี๋สือมากพ่อแม่พี่น้องอเพื่อนมากเพื่อนสื่อเราแหละนะ่ะนะโคตรแต่เพิ่นมากกางเกงขาสันเพิ่นมากเพิ่นกระสือมหาหยเฮ็ดมันงามงามตาเพื่อนั่นนะพ่อแม่พี่น,น,น้อนงงา่งามตาเพื่อนเพิ่นกัเห็นเพิ่นกระจะสื้อมาใหญ่โหลดขามันงามตาเพื่อนขาขาเพื่อนมากะนะสือรองเท้ามากค่ะ มันเพื่อนมากหันกระืืออ้าคข่อยหันบ่คยใส่พ่อแไม่พีนพ่น้องเพราะว่านองเท้ามันอันส่แล้วมันหัดหัดเท้าคนนั้นะแล้วมันเก็บเนาะข่อยบุค่อยอยากไ่เพราะว่ามันเก็บข่อยกระืือมากเดยวเขาไม่พี่น้องยะบเคยบเคยส่จากเื่อเพราะว่ามันมันหลัดจังไดจังบูหี่มันเก็บเลยนะข่อยมากใส่แบบว่าสบายสบอันสบายสบายเทา้านะนะ แล้วก็ว่าใส่ให้คอยแน่คอยมักเพิ่นว่าเอาก็ใส่ใส่อันให้เหล้าเบิ่งไปใส่ออกนอกยางหลายบ่รยไปโปรเมพี่น้องมันเก็บถาวเพราะว่ามันสิปเป็นรัดรัดอีกแบบนึงน่นะนะเนาะโ่รแม่พี่น้องเดี๋ยวคอยจะเอามาให้เบิ่งเพราะว่ามันก็บ,บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าน้อยดอก ส่แล้วปูฮาโบหินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยาแหละเฮ้ยไปฮาโบหิน,หหนจักเล่าเก็บหรือว่าคอยเก็บคอยลืมบอลอ่าาเหลืองเล่าแล้วก็แล้วก็ดีพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าจะเป็นคนแบบว่า,าเบาไลน์เนอเราเป็นคนมักเบาไลนแหละอ่าเป็นคนเสียงดังน่ะนะแต่คอยสำหรับคนมันก็โอเคแล้วนอกากพ่อแม่พี่น้องก็เขากันได้นั่นแหละ ลาอยู่นํากันมันก็จะมีเนาะเวลาผิดเที่ยงกันมันมันก็มีเนาะเพราะไม่พี่้องคือว่าหัลเล่เขากระบิดว่าจะถือใจเขาไปหมดทุกอย่างเขากระบิดว่าจะถือใจเขาไปหมดทุกอย่างแบบนี้นะอยู่ๆกันไปแล้วพ่อแไม่พี่้องเพราะว่ามันกระเบิดมีปัญหาอย่างนั้นนะอยู่นี่กับอนาคตของการจะไดทําการทํางานไป อตอนนี้แล้วก็ออกไปโหนกคนเลยพ่อแม่พี่น้องเป็นยางโหนกผมยางตลาดคนพวกไปนํานยางถูกมือไปถูกมือนยางหันคือแบบขยันยางแห้งนะพ่อแม,ม่พี่น้องแบบเหลืองงานมากนะ อ,อตื่นไปอันทํางานเนาะตื่นตีหาครึ่งเหลืองานมาใบใาบซ้มครึ่งขับรถมากว่าจะหอดบานกับหาโมงเย็นแบบนี้นะยางต่อพม่พี่นองเ้ยยางตัวสมองสองสมงคือแบบเมื่อยบอกว่ายางตลอดน่ะนะพม่พี่นองโอ้ยมักที่สุดมักยางมูโทมาเพิ่นก็ไปแล้ว มันไปย่างน้ากันนั่นแหละย่างไก่ๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องค่อยหั่บุปไปน้ำซวนค่อยค่อยบุปไปนัามือได้มันค่อยคอยไปมือได้ค่อยขานค่อยบุปไปย่างแต่ข้างนอกน่ะนะอันสื่อออ้ย่างก็ปอกค้นมากมือน,นั่นพ่อแม่พี่น้องมาล้นหรอก ฝนกระโกทุกมือถุกมืกอก็อยากมันไปตกอยู่บ้านแน่ยอยู่ประเทศล่าเนี่ยเพราะว่าบ่มีฝนเนอะอยู่คุณนะอยู่บ้านข่อยนะเพราะไม่พีนน้องอยู่ที่ประเทศเล่าบ่มีฝนแบบเขาเจ้าปลูกมันมันกระเฮียวกระตายหมดไตโจเขาเจ้าเนาะมั่นเฮียวเพราะว่า ฝนบบตกบัอยู่นี่น่ะนะฟุ้นทุกทุกมือเลยน้ำจนถ่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันข่อยกร์โบไดไปทำงานเพราะว่าอันลดไปโบไดปุ๊กอันมะเขือ,อเทศน่ะนะพ่อแม่พี่น้องข่อยไปรับจอปุ๊ก,ก,กมะเขือ,อเทศนะ้ำมูข่อยเนาะนแล้วงานเขาเจ้าก็จะใจเงินแต่เพราะว่า ไปสองวันเซวันอาทิตย์นี่แหละอ่าเดือนนี้กับโบเด้ไปเพราะว่าฝนตกหาปิดเลื่อนแล้วค่อยก็จะไปทำงานอันแบบว่าโรงงานอันหลานหล,าน,ลานจีนหลานเอเชียนี่แหละหลานจีนนี่แหเราก็ไม่พี่น้องไกลแก่บาทนี่แหละแบบคล้ายเสื้อผ้าคล้ายลายสิ่งร้ายยางการหลันบักไงเนะาะก็จะว่าล่องทำงานเบิ่งสัก สามสี่เดือนค่ะโอเคค่ะเฮ้ามากเลยว่ามันโอเคสําหรับเฮ้าแล้วก็กโอเคสาหรับเขากับทำตัวแบบนี้นะอืมแบบนี้เรยมันเอกสาร,รพมพีน่นองเอ้ยว่าเรือว่าง่ายง่ายเนาะทำงานสิบชั่วโมงสิบชั่วโมงกับกะบุตรีโบหีดอกแต่ว่าอ่าทำงานเต็มชั่วโมงแต่เขาเจ้าทำเอกสารจากงานในเฮ้านะทำแต่เป็นแบบพาดทาม์แบบนี้นะ มือนึงทำงานสิบสัวโมงเนาะเขาเจ้าจะทำอันแบางงานในห้องแบบเสียบซีห์หนะ้องนะทำแค่สามสัปโมงต่ววแบบนะมมอว,นนนะอนวันแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องแฟนคนเราว่ามันบอดี้มองนีนะคอยก็เลยว่ายามั่นแบบนี้นะคอยเฮ็ดไปก่อนเพื่อว่าให้คอยได้ฝึกอันฝึกฝนภาษานั่มถ้าได้ค่ะคอยได้ค่ะโอเคนี่แหละค่ะเขาบเปลี่ยนสัญญาแบบอันที่ว่าเจ๊จางเต็มเวลาเลยหันมีงานบนอืน่น มันแบบว่ามีบอดี้เขคามาที่ว่าอ,อสัญญาจ้างงานแบบนั้นแบบนี้มันโอเคเต็มเวลาให้เเ้าอันทำงานเต็มเวลาพเจ้าก็จาก้างเฮา,นะา,าเต็มเวลาแบบนี้นะอันทิดเอกสารเฮาเต็มเวลาแบบนี้นะคอยกยใหญ่แบบนี้นะคอยบอกบแฟนคอยเนาะแต่ว่างานนี่คอยมันไกลๆบานแบบนี้นะอีกอย่างหนึง่งค่ะคอยไปท้ามคอยก็จะได้ฝึกฝนภาษาหนำเพราะว่า อ่าเป็นผนักนักงานขายว่าง่ายๆเถอพ่อแม่พี่น้องกะนั่นกระบแม่นจะได้ห้าง่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าพนักงานขายเนี่ยจะขายอยู่หลานขขงเขาเจ้าเลยนะโบได้ภาษาเขาเจ้าก็บอกเอาเลยพ่อแม่พี่น้องเอยแต่อันนี้หลานเบบว่าเป็นหลานหลานกินบ่คอยเหมียนบ่มีบ่คอยมีคนไปสมัครนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอันทำงานห้ายชั่วโมงแล้วกัน เงื่อนหน่อยอีกแล้วก็ทำชั้นชัญนากาันจากงานกับทำเต็มเวลาก็ททำเป็นแบบบทเต้นเวลาให้เห่าแบบนี้นะแด่ค่อยหันก็จะทำไปก่อนพ่อแม่พี่น้องดีกว่าอยู่บ้านละล่ะจะทำสำหรับคลิปนี้เปิดก็ขอคจบเพียงเท่านี้แล้วน้องไ้เจอกันคลิปหนะ้าบาย